If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมไอทีปลาจอยนะครับผมกับรอบบ่ายนี้ กับ 12 iwinr กันอีกเช่นเคย มาดูกันดีกว่าว่ากลุ่มแกรนด์แจ็คพอตเขาแจ้งอีหยังกันบ้างนะครับรอบ 11 ถึง 13 นาฬิกา เกือบจะแดดแรงทะแยงตากันแล้ว นะก็2เกมเมื่อกี้นะครับผม ร่องเรือมาหารักกับน้องค็อกเทลเราช่วงซึ่งเราเล่นไปแล้วนะครับผมรอบเช้า ก็ขอข้ามไปก่อน มาล่องเรือกันดีกว่า มหัศจรรย์แม่น้ำโขง <laughs> จะโขงโพงผางหรือเปล่าก็มาดูกันได้นะครับผม ไม่นำหนุนนะเล่นตามในคลิปนี้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ พูดแหกปากกันทุกคลิป ก็ แตกโชว์ไป 5,000 ก็เล่นมาแล้วนะครับ ก็เรามาต่อกันเลยนะครับเทค2 <laughs> พกมา200 มาดูกันว่าจะไต่หมื่นกันได้หรือเปล่านะครับก็เป็นแรงใจให้เฮียด้วยการกด sub กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยนะ ไป เช็คลงเช็คไลน์ bet 2นะครับ10 ดอก โบ๊ะบะไปก่อน1ดอกตัวเจ ลูก10ต่อเลยเลยเรียงโอ้โหสวยงามเคบอกเจบอก10ผสมพันธุ์กันลูกคิวบอกมาม่วง มาม่วงล่องอกบวกอัญชันไปอีก1ทีโอ้โหผักกาดยังไงผักกาดดองจะติดไหมลูก ป้าบอกมึงเรียกผักกาดดองอีกแล้วมันคือผักกาด เอ้ยคะน้า ใช่ไหม หรือกูพูดผิดคะน้าแหละนะยาวขนาดนั้นเย็ดเป็ด ผักกาดเฮียอะไรนะครับผม ขออนุญาตเพิ่ม bet เลยละกัน3 บาทเลย แดดแรงทะแยงตาจะทะแยง bet อีกมั่งหรือเปล่าวันนี้ โบบะโบบะโบบะไม่ลูกเงย ป้าเอ๋ยขึ้นฟรีก็ได้ ขึ้นฟรีหน่อยเหอะ เล่นมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวว่าแตกไปแล้วแล้วหมดช่วงไปแล้วนะแตกไปทั้ง 5,000 กว่าบาทเนี่ยเมื่อกี้ ฮัลโหลป้าเชื่อมสวยฮัลโหลป้าเชื่อมสวยมากเลยครับครึ่งจอแสงทะแยงตายังไงต่อนะครับผมเลข10คำนวณต่อเนื่อง โอ้โหขานาฟาดหน้าไปหนึ่งทีป้าบอกพูดมากมึงเอาผักไปแดกก่อน มาดู ขึ้นหรือเปล่าลูก เหลือป้าโผล่มาหลาย scatter นะครับผมโผล่มาหน่วย2หน่วยนะโผล่มาสัก4องค์ จะได้ครบองค์ประชุม ล้างหน้าความจังไรกันก่อนเลยรู้ลูกเคมาสวยอุ้ย3หน่วยป้าฮัลโหลป้ายังไงบ้าง ไม่ลงมาว่ะ ป้าแอบดื้อนิดนึงนะครับวันนี้แข็งจัด ปกติจะแบบขึ้นฟรีกันแล้ว แต่ไม่ค่อยจะจ่ายเท่าไหร่ถ้าขึ้นเร็วดีแล้วขึ้นช้าๆดีกว่าแบบขึ้นเร็วแล้วไม่จ่ายนะท่านผู้ชม แล้วว่าขึ้นช้าแล้วเสือกไม่จ่ายด้วยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง <laughs> ลูกเจมาหน่อย ยอมยิ้มยอมแยม ยมยิ้มแตกยมยิ้มเหลือเกินเลข10อุ้ยสวยลูกเอเต็มจอไปเมื่อกี้จังหวะนี้ครับผมคณะฟาดหน้าไปหนึ่งทีน้องชมพู่จะมาหรือเปล่าชมพู่บวกมะม่วงเปรี้ยวนะครับกำลังเปรี้ยวปากเลยสวยงามนะครับผมแสงแรงเหลือเกิน ทะแยงตาจัด โอ้โหลูกเอต่อเลยครับต่อลงต่อเนื่องต่อลงต่อเนื่องไปหนึ่งดอกนะครับแตกมันจะเยอะแต่ก็ไม่เยอะ ก็ bet 3แล้วเอาอะไรมาก130 บาทนะครับผมดอกนี้ สวยงามว่ะ bet 5เลยละกัน โบ๊ะไปหนึ่งทีสวยงามลูกเอบวกดอกอัญชันและอันเธอ มันเงียบนะแอบเงียบถึงเล็กน้อยถึงปานกลางกันเลยทีเดียวเชียว ยังไงครับป้าฮัลโหลป้า แข่งหน่อยนะคลิปนี้ว่าแข่งแล้วแหละ เหลือ140กว่าบาทแล้วแป๊บเดียว เพิ่งแตกไปเลขเดียวเอง เฮ้ย เฮ้ย ยังป้ายังไม่มาว่ะ ตุบตุบ ตุบ โอ้โอเคมาฟรีแรกนี้12หมุนนะครับผม bet 5เอ้ย bet 10 บาทพูดผิดกูควรเพิ่ม bet จังหวะเมื่อกี้นะท่านผู้ชม โอ้ bet 10 บาทมาเพื่อน ได้ไง รู้สึกมันจะเงียบเกินไปแล้ว กูก็เงียบตามมาเลยจังหวะอู้สวยงามติดโอ้โหตัวเจ ตัวโคตรถูก ก็ไม่ได้สะสมคูณไปก่อนนะผู้ชมเอ่ย คูณ5ไปแล้วจังหวะนี้ สวยงามไล่ไหลมา โบรบะมาโบรบะมาลูก สวยงามมาว่าเปรี้ยวบวกเลข10ผสมพันธุ์กันจังหวะนี้โอ้โหลายโอ้โหไม่เชื่อมเฉย KY มาตรงช่องที่3กับช่องที่4นะครับผมห่างไกลความเจริญเหลือเกิน บางทีมันก็มาไกลเกินนะเพื่อน มึงเคลือบทองแบบแจ่มๆสักช่องที่2ช่องที่3ก็พอเพื่อนเอ๋ย โหปลาหมึก ไม่มาไม่มาด้วยเม็ด ว่าแล้วเกลือจริง257ไม่เป็นไร เริ่มต้นกันใหม่กูจังหวะนี้ bet 30มาหยอดน้ำข้าวต้มมันต่อ เพี้ยโอ้โห ดุดันและดุเดือด แอบเงียบนะท่านผู้ชม ลดเหลือ10 บาทก่อนแล้วกันนะครับไม่สู้ แข็งเหลือเกิน นวดให้นิ่มแล้วยังไงต่อนะครับผมร่องเรือมา3หน่วยติดมะม่วงดูมีโอกาสลุ้น ตุบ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  เรียบร้อยว่ะ มาเฉยรอบที่2สวยงามขึ้นบ่อยจัดนะครับจะแตกหรือเปล่าวะเนี่ย รอบนี้ก็ bet 10เหมือนเดิมเลยมาดูว่าจะได้มากกว่า200ไหมดอกแรก200กว่านะ เฮ้ยช่องที่2สวยเชื่อมไปมะม่วงเปรี้ยวบวกลูกเจ โอ้โหอันชันและอันเธอต่อ โอ้โหสุดยอดเลย เมเลโกงเมเลโก้นะเพื่อน คอแบบแจมแจมแหลมแหลม รวมแบบแหลมแหลมลูกคิวมา แล้วก็เม็ดแตกยุ่มยิ้มมากเลยว่ะ ขอแบบแสง แบบ มะม่วงแบบเนี้ยตัวแพงเนี่ยขอแบบมาเยอะๆ หลายๆตัวหลายๆหน่วย โอ้โหอีหลอดเดิมเลยว่ะ200กว่าบาท โอ้โห เงียบจัดเพื่อน4หมุนครับ3หมุนสุดท้าย เฮ้ย เชื่อมอย่างนั้นแหละกูก็ลุ้นเลี้ยวเล็ดเลยจังหวะนี้เอ้ยสวยงามมะม่วงเปรี้ยวช่องแรกมาไหมลูกโอ้โหลูกเอบวกลูกคิวก่อนนะครับตัดหน้ากันเลยมะม่วงเปรี้ยวต่อเลย1,080สวยงามพระราม8เลยเพื่อนดอกนี้ขึ้น 2,000 แล้วทีกู 1,926 ได้อยู่ไม่น่าเครียดคุณป้า ได้ไปทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะครับผม 2,252 ดอกนี้ โอเคป้า ผมให้อภัยป้าแล้วกันมา ช็อต bet กันต่อ bet 30นะครับหยอดน้ำข้าวต้ม โอ้โห โบ๊ะบะไปหนึ่งทีมะม่วงเปรี้ยวนะครับผมแก้เจ็บคอย่างไงต่อโอ้โหปลามงปลาหมึกก็มาเว้ยดอกนี้เอาเรื่อง โป๊ะบละบริโบรอีกทีหนึ่งอีกสักทีหนึ่ง เสริมดวงเฮงเฮงดิเฮงหน่อยป้าแตกกรอบไวเชื่อมทอง ไม่แตกให้กูด้วยไม่เชื่อมเลยไม่เค เมื่อกี้มันแค่แตกกรอบเงินเป็นกรอบทองเอง เงียบเหงาและวังเวงนะ bet 100เลยมา โอ้มันดูดคืนแล้วเนี่ยโอ้โห สู้ชีวิต จัดๆเลยกูจังหวะนี้ มา bet 100สักหน่อยเถอะป้า โอ้โหกูนี่เครียดเลยยัดเข้ ขออนุญาตลดเป็น40ก่อนแล้วกัน ดอกอัญชันมาจังหวะนี้ลูกเจแตกกรอบวายช่องที่3ช่องที่3ติดกับมะม่วงบวกชมพู่ น้องชมพู่ติด A บวก Q ครับจังหวะนี้ไหลๆไหมไหลๆครับผมวายมาโอ้โหยัดหน้าแสกหน้าไปหนึ่งทีท่านผู้ชมเอ่ย เรียบร้อยขึ้น bet 100นะเอ้ยทุย ขึ้น bet 40นะครับผมโอ้โหกูก็ติดกับ bet 100นะครับ มันแค้นมากเลยเมื่อกี้ bet 100ไม่ติดมาติด bet 40แต่ไม่เป็นไรนะครับผมเผื่อมันแตก เราค่อยอัด bet กันต่อสักนิดหนึ่ง นิดหน่อยนิดหน่อย โบะเข้าไปครับผมมาม่วง มาม่วงแล้วอัดไอ้สวยงามไอ้ยังไงต่อไอ้ผ่านเข้าไปหนึ่งทีอันชาแลนเทอร์อันเทอร์แลนชัน350นะครับผมท่านผู้ชม มาดูว่า9หมุนนี้ยังไงทรง A บวกเลข10นะครับผสมพันธุ์กันจังหวะนี้โอ้โหลูก K บวกลูก J ลูก J แล้วมาม่วงมาม่วงมานะครับผมเรียบร้อยเปรี้ยวปากกันเลยทีเดียวเชียวลูก K ความนอนต่อเนื่อง โอ้ไม่หยุดไม่หย่อนรอบนี้ป้าไหลว่ะเพื่อน 1,800 นะ และ8หมุนท่านผู้ชมมาลุ้นกันว่าป้าจะแจกเราหรือเปล่านะครับผม ยังไงครับ5หมุนสุดท้ายนี้ ฮัลโหลฮัลเล ฮึบ ฮึบอีกหนึ่งที โอ้โหเงียบเชียบเงียบจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกออกมาปั่นสล็อตเลยทีเดียวเชียวนะครับผม ได้ไปทั้งหมดทั้งส่งทั้งสิ้นนะครับ 1,358 7K bet 40นี่คือเจ๊งกระบงมากเลยนะมา bet 50ดีกว่าเพื่อนเอ่ย โอเคไหลลินและไหลมาอยู่ครับตึบๆตับๆไปอีกแล้ว scatter นี้จะลงหรือเปล่าไม่ลงด้วย โอ้โหปั่นนี้อีกยาวไกลเหลือเกินนะท่านผู้ชม มันเล่นกูซะหนักเลยว่ะรอบนี้ แข็งจัดเลยนะครับผมโอเค bet 50 บาทเพื่อนเอ๋ย ไอ้เพื่อนยาก แม่ค้าจ๋าแจกหน่อยเหอะ bet 100นะเนี่ย หลายคนก็งงนะครับกูนี้ไวนะครับกูเพิ่ม bet อย่างรวดเร็วนะครับผมเป็นวิธี ทาลวง bet หรือว่าการเพิ่มนะครับผม หยอดน้ำข้าวต้มนะครับหยอด bet ในช่วงที่แข็งๆนะครับ มันก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งแต่ว่าระวัง bet ตูดกันด้วยนะ กูบอกเลยสูตรนี้ หมดตูดเพราะสูตรเฮียนี่อย่ามาโทษกูนะกูบอกก่อน <laughs> มันต้องใช้ความใช้ดวงไปอีกหนึ่งทียังไงหยอดติดแล้วแต่ไม่ติดคำนวณเลยนะมึงนะ กูขอหนักๆสักดอกได้ไหม สักดอกเถอะป้าเอ๋ย คูณ6ไปแล้วจังหวะนี้ โลบะไหมลูก โอ้โห มันเอากูจนแบบ มันเล่นกูจนแบบหมุนสุดท้ายเลยนะครับผมท่านผู้ชม ได้ไป 1,495 โอ้ my god กูเนี่ยแบบเม็ดแรงเลยกูเลย เริ่มใหม่กันอีกนะครับกลับไปที่ 3,000 เหลือ 2,000 แล้วตอนนี้ โพะพระไปหนึ่งทีลูกเคมาจังหวะนี้โอ้โหสวยงามพระราม9พระราม8ต่อเพื่อนลูกเอมาจังหวะนี้กระทบด้วยลูกคิวต่อเลยเช็คแอร์ต่อไปลูก เม็ดนะครับผม กูสู้ bet 100อุ้ย อุ้ยดีใจดังเกินไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเมียตบ แต่ กลับไปครับผม bet 100นะครับผม12หมุนนี้ว่ายังไงครับท่านคอเวิร์กจะแหกแล้วจังหวะนี้เจ็บคอเรียกเกิน เกรงใจเฮียเดี๋ยวกันกดทราบกดไลค์กันด้วยเด้อ โอเคนะครับอันชันและอันเธอแตกเป็นกรอบวายชิ้นที่2ชิ้นที่3โอ้โหมะม่วงเปรี้ยวบวกลูกเจลูกเจแล้วยังไงต่อลูกเจแล้วบวกลูกเควนไปวนมาจังหวะนี้โอ้โหตบมือกับผักกาดประกาศตบหน้าไปหนึ่งที สุดยอดพระราม9พระราม8ขึ้นหมื่นไปหนึ่งดอกนะครับ16,000พระเจ้าช่วย <coughs> เนี่ยพอมันไหลก็ไหลแบบไหลดีจัดนะ พอแบบคิดจะแข่งมันก็แข่งไปเลยว่ะเพื่อนนะ เดาใจนางไม่ถูกเหมือนกันนะกับเกมนี้ ตลาดน้ำดำเนินไม่สะดวก <laughs> ลูกเอมา เนี่ยสักนิดนึงขอ 30K ถึงไหม ถ้าป้าให้ถึงเนี่ยผมจะ กราบแบบงามๆหนึ่งทีเลยนะครับผม 30K เนี่ย กูปั่นอยู่นานนะป้าเอ๋ย ว่ายังไงป้า bet 100นะยากเกลือนักแล ฮึบ เปรี้ย อุ้ยได้อยู่อุ้ยมีวายมีวายเพื่อนโอ้โหอันฉันและอันเธอบวกเลข10ผสมพันธุ์กันจังหวะนี้ลูก A บวกลูก J ต่อเลยทีเดียวเชียว ลูก J ซ้ำสองไปหนึ่งดอกโอ้โหมะม่วงไม่มาว่ะเพื่อนช่องเดียวเอง โอ้ ได้ไป ได้อยู่นะ 6,684 นะครับเกือบ 30K แล้วว่าขาดอีก500ป้าไม่ให้กูอีก500นะป้าเอ๋ย ก็โอเคได้อยู่ครับไม่ได้คงน่าเกลียด ก็ถือว่าไหลตอนจบนะครับเฮียแบบช็อต bet ทันนะช็อตติด bet 101ขึ้นฟรี ก็ถือว่าไม่แย่นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นแรงใจให้เฮียด้วยนะครับผมท่านใดที่อยากรู้ช่วงเวลาก็ลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปนะครับผมคลิกลิงก์เข้ามาบอกเข้ากลุ่มครับเข้ากลุ่มค่ะได้เลยนะ ก็ลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับคลิปนี้ บ๊ายบายท่านผู้ชมเอ๋ย